สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่ง นะครับเป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่ง นะครับสวยนะครับ นะครับสวยผ้าสวย นะครับดูโซนเนื้อ นะครับดูโซนเนื้อ คือ ถ้าโซนเนื้ออย่างเงี้ย นะครับผมจะตีลงทางหลวงปู่นาควัดระฆัง นะครับถ้าโซนเนื้อแบบนี้นะผมจะตีลงทางหลวงปู่นาควัดระฆัง นะครับ พระเนื้อเขาดู นุ่ม ดูสบายตานะครับโซนโซนหลวงปู่นาคเป็นโซนอย่างนี้แหละ นะครับดูมันดี นะครับเนื้อหาดูมันนะฮะเนี่ย นะครับเนื้อหาดูมันดูสวยเลยแหละพระ นะครับด้านหลังครับด้านหลังด้านหลัง นะครับ คือหลวงปู่นาคท่านจะใช้ผงเก่าของสมเด็จวัดระฆังนะครับเอามา สร้างเอาเอามาทำใหม่พูดง่ายๆนะครับมาบดละเอียดแล้วก็มาทำใหม่ นะครับมาบดละเอียดแล้วก็มาทำใหม่ นะครับก็เขาเรียกว่าไง นะครับก็เป็นเหมือนกับ เอ่อเป็นการปลุกเสกซ้ำอีกรอบหนึ่งอะนะครับ โซนเนื้อหาพระเขาดูแบบ ธรรมชาติความสวยโอเคเลย ผมส่องแล้วผมยัง ดูสบายตาดีจัง นะครับแต่ส่วนตัวตีลงทางหลวงปู่นาคนะฮะส่วนตัวตีลงทางหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงปู่นาคสร้างพระก็ สองสี่ สองสี่แปดห้านะครับถึงประมาณสองสี่เก้าห้า อยู่ในยุคประมาณนั้น นะครับสำหรับหลวงปู่นาควัดระฆัง นะครับบางท่านก็ตีเป็นโซนมาขุมพรมเนาะนะครับแต่ผมตีลงทางโซนปู่นาค นะครับแต่ผมตีลงทางโซนปู่นาคนะครับก็แล้วแต่นะในการได้พระสมเด็จนี่บางทีมันก็พูดยาก นะครับ บอกได้คำเดียวว่าสวย ดูมันๆเลยโซนเนื้อ นะครับโซนเนื้อดูมันๆเลย อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ